สวัสดีครับทุกคนช่อง Supdech ครับ ตามชื่อคลิปเลยวันนี้แมนจะมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับทรงกางเกงยีนนะครับ เนื่องจากมีคนมาคอมเมนต์ในคลิปก่อนหน้านี้ของแมนคลิปขาใหญ่ใส่อะไรดี เขาสงสัยเรื่องทรงกางเกงระหว่าง skinny กับ slim fit นะครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไร แมนก็เลยปิ๊งไอเดียว่าวันนี้แมนมารวบรวมความรู้แล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังดีกว่าว่ากางเกงยีนเนี่ยมีทรงแบบไหนบ้าง เหมาะกับใครเนื้อผ้าเป็นยังไง แล้วใส่ออกมาแล้วลุคจะออกมาประมาณไหนนะครับ ดูคลิปนี้คลิปเดียวสามารถ adapt และเอาไปใช้เพื่อซื้อกางเกงยีนที่เหมาะกับตัวเองได้แน่นอนครับทรงกางเกงที่แมนจะมาพูดถึงในวันนี้มีทั้งหมด 8 แบบ 8 แบบด้วยกันนะครับ 8 แบบนี้เป็นกางเกงที่รู้จักกันแพร่หลาย แล้วก็ เป็นรูปทรงที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับกางเกงแบบแรกเป็นกางเกงที่ basic ที่สุดแล้วก็สุภาพมากที่สุดนั่นคือกางเกงทรงกระบอกนั่นเอง กางเกงทรงนี้ช่วงสะโพกจะพอดี แต่ว่าช่วงปลายขาจะตรงดิ่งลงไป ด้วยเป็นกางเกงทรง basic ที่สุดก็เลยเป็นกางเกงที่ formal หรือว่าสุภาพมากที่สุดเลยนะครับทำให้ลุคของเราดูเป็นทางการมากขึ้น จึงเหมาะที่จะใส่ไปสัมภาษณ์งาน หรือทำอะไรที่ต้องการความเป็นทางการมากๆเลยนะครับกางเกงทรงนี้จะไม่เหมาะกับคนขาใหญ่นะครับเหมาะกับคนที่ขาเล็กหรือว่าขาเรียวสวย ซึ่งเวลาคนที่ขาเล็กใส่จะทำให้ขาดูเรียวยาวมากขึ้นนะครับ สรุปง่ายๆนะครับ กางเกงทรงกระบอกเหมาะกับคนขาเล็กใส่แล้วทำให้ขาดูเรียวยาว และขาดูสมส่วน เนื้อผ้าควรจะเลือกที่มีความยืดหยุ่นปานกลาง กางเกงทรงนี้ใส่แล้วจะทำให้ดูสุภาพมากที่สุดครับ กางเกงทรงที่ 2 ก็เป็นกางเกงทรง basic แล้วก็นิยมมากที่สุดเลยนะครับ นั่นคือกางเกงทรง slim fit ลักษณะของกางเกงจะเข้ารูปแต่ไม่รัดจนเกินไป กางเกงทรง slim fit จะคล้ายกับกางเกงทรงกระบอกนะครับ แต่ว่าจะเข้ารูปมากกว่า แต่ว่าจะไม่รัดเท่ากับทรง skinny นะครับ ด้วยความที่ทรงเกงเข้ารูปนะครับ ฉะนั้นควรจะเลือกเนื้อผ้าที่มีความยืดหยุ่นปานกลางไปจนถึงยืดหยุ่นมากนะครับ เพื่อให้เราใส่แล้วรู้สึกสบายมากขึ้น กางเกงทรงนี้ก็มีความ formal มากๆเลยนะครับ สามารถที่จะใส่ไปสัมภาษณ์งานหรือว่าใส่ไปในงานพิธีต่างๆ ได้เลยนะครับ ซึ่งกางเกงทรงนี้เป็นกางเกงที่ฮิตมากๆ แล้วก็ใส่ได้ทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะมีรูปทรงขาแบบไหนก็แล้วแต่สามารถที่จะใส่ทรงกางเกงนี้ได้เลยครับ เพราะมันช่วยให้ขาของเราดูโอเคมากๆ แมนเองก็มีเยอะมากๆเลย น่าจะแบบ 4-5 ตัวมีครบทุกสีเลยนะครับ ที่เป็นทรง slim fit สรุปง่ายๆนะครับ กางเกงทรง slim fit เหมาะกับทุกคน เนื้อผ้าควรจะยืดหยุ่นปานกลางไปจนถึงมาก ใส่แล้วดูทางการดูสุภาพ ใส่แล้วค่อนข้างจะสบายเลยนะครับ กางเกงทรงที่ 3 เป็นกางเกงทรงที่ทุกคนเข้าใจว่าเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือระหว่าง skinny กับกางเกงทรง slim fit นะครับ อย่างที่แมนบอกไปนะครับว่ากางเกงทรง slim fit เนี่ยเขาจะเข้ารูปพอดี แต่ทรง skinny รัดกว่านั้นครับ กางเกงทรงนี้จะแนบไปตามรูปขาของเรานะครับทำให้เห็นทรวดทรงขาของเราได้ชัดเจนมากๆ เห็นหมดเลยว่าน่องใหญ่เท่าไหน หรือว่า ตรงต้นขาเราเล็กอะไรยังไงคือเราจะเห็นหมดเลยนะครับด้วยความรูปทรงแนบไปกับขาของเราฉะนั้นเนื้อผ้าก็ควรจะเลือกเนื้อผ้าที่มีความยืดหยุ่นสูง เพื่อที่เราจะได้ใส่สบายๆนะครับถ้าเกิดเนื้อผ้าแข็งหรือว่ามีความยืดหยุ่นน้อยเนี่ยรับรองว่าอึดอัดไปทั้งวันได้แน่ๆและด้วยรูปทรงแบบนี้เวลาใส่จึงทำให้รู้สึกถึงแฟชั่นมากๆเลยนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่ากางเกงทรงนี้ตอนนี้ค่อนข้างจะเอานะครับคนไม่ค่อยนิยมจะใส่เท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้คนหันไปใส่กางเกงทรงกระบอกหรือทรงกางเกงขาใหญ่ๆซะมากกว่าหรือว่าง่ายคือกางเกงทรงลุงตอนนี้เขากลับมาฮิตมากๆเลยในช่วงนี้นะครับกางเกง skinny ก็อาจจะต้องพับเก็บไปก่อนสรุปง่ายๆกางเกงทรง skinny จะรัดกว่าทรง slim fit เหมาะสำหรับคนที่ขาเรียวสวยไม่ขาเล็กจนเกินไปหรือว่าขาใหญ่จนเกินไปเป็นการโชว์รูปขาที่เรียวสวยของเรานั่นเองต้องเลือกเนื้อผ้าที่มีความยืดหยุ่นสูงแล้วก็ใส่มาได้ลุคที่มีความแฟชั่นมากๆกางเกงทรงที่4กางเกง baggy หรือว่ากางเกงทรงหลวมนั่นเองกางเกงทรงนี้จะหลวมโค้งใหญ่กว่ารูปขาของคนที่ใส่อย่างมากอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเป็นกางเกงที่ฮิตมากในยุค 70 แล้วก็ช่วงนี้กลับมาฮิตมากๆตอนนี้มีคนนิยมใส่เยอะมากนะครับเข้า Instagram ไปคือเจอแต่คนใส่กางเกงทรงนี้เยอะมากข้อดีของกางเกงนี้คือมันใส่สบายมากมันหลวมมันโคร่งมันไม่ต้องอึดอัดไม่ต้องคอยพะวงเรื่องเนื้อผ้าเพราะว่ากางเกงทรงนี้สามารถใส่เนื้อผ้าได้ทุกแบบเลยนะครับแล้วเวลาลุคที่ใส่ออกมาก็เป็นคนดูมีสไตล์แล้วก็มีความแฟชั่นอยู่ในตัวเยอะมากๆเลยแต่กางเกงทรงนี้จะไม่ค่อยนิยมในหมู่กางเกงยีนสักเท่าไหร่นะครับจะเน้นเป็นที่เนื้อผ้าอื่นซะมากกว่าส่วนตัวแล้วกางเกงทรงนี้แมนจะไม่ค่อยมีเนื่องจากใส่แล้วแมนรู้สึกว่ามันขาใหญ่ ไม่เหมาะกับคนขาใหญ่เหมาะกับคนที่ขาเล็กซะมากกว่าแล้วแมนก็รู้สึกว่าเป็นเนื้อผ้าอื่นจะดูเท่กว่าเป็นทรงกางเกงยีนนะครับสรุปแล้วกางเกงทรงหลวมเหมาะกับคนที่ขาเล็กหรือว่าขาเรียวสวยอยู่แล้วนะครับเนื้อผ้าจะใส่แบบไหนก็ได้ใส่แล้วลุคที่ได้จะมีความแฟชั่นดูเป็นหนุ่มมีสไตล์หรือว่าเป็นสาวมีสไตล์ข้อดีที่สำคัญอีกข้อนึงก็คือมันใส่สบายมากๆเลยนะครับใส่สบายมากกางเกง4แบบที่ผ่านมาเนี่ยเป็นกางเกงที่แมนมีทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็นิยมใส่มากๆแต่ว่าอีก4แบบหลังเนี่ยค่อนข้างจะมีความคล้ายกันแล้วแมนก็ไม่ค่อยจะฮิตใส่เท่าไหร่เพราะว่าจะฮิตมากๆในหมู่ของผู้หญิงแต่ผู้ชายที่ใส่ก็มีนะครับแล้วก็ดูเท่มากๆอย่าง The Rich Man Toy เนี่ยเขาก็ใส่ทรงนี้นะกางเกงทรงที่5คือกางเกง Boot cut ซึ่งเป็นกางเกงที่มีความ basic มากเลยนะครับเป็นกางเกงที่เพื่อนจะต้องเห็นในคาวบอยเยอะมากเพราะว่าทุกคนเขาใส่ทรงนี้กันทั้งนั้นเลยลักษณะของกางเกงทรงนี้นะครับช่วงต้นขาจะพอดีส่วนช่วงปลายขาเนี่ยจะบานออกเล็กน้อยนะครับด้วยทรงกางเกงแบบนี้นั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราเจอในหนังคาวบอยนะครับเพราะว่าเขาออกแบบมาให้สามารถที่จะใส่รองเท้าบูทไว้ข้างใต้กางเกงครอบไปได้เลยนะครับมันก็เลยต้องบานออกเล็กน้อยเนื้อผ้าก็สามารถที่จะใส่ได้ทุกแบบเลยนะครับแล้วก็คนขาใหญ่เนี่ยใส่แล้วยิ่งทำให้ดูขาเรียวยาวมากขึ้นด้วยงั้นมาสรุปกันก็คือกางเกงรองเท้า Boot cut นะครับเหมาะกับคนที่ขาใหญ่ ใส่แล้วจะทำให้ดูขาเรียว เนื้อผ้าใส่ได้ทุกแบบแต่จะแนะนำให้เป็นเนื้อผ้ายืดปานกลางดีที่สุดนะครับ ใส่ออกมาแล้วค่อนข้างแฟชั่น แล้วก็ค่อนข้างที่จะใส่สบายครับ กางเกงทรงที่ 5 กางเกงทรงขาม้า เพื่อนๆเริ่มงงแล้วว่าเอ้าแล้วมันต่างกับกางเกงทรง boot cut ยังไง กางเกงทรงขาม้าช่วงต้นขาเขาจะรัดพอดีมากกว่ากางเกง boot cut นะครับ คือมันค่อนข้างจะรัดไปเลย แต่ในช่วงเข่าไปจนถึงปลายขานี้เขาจะบานออกนะครับ แน่นอนว่าใส่แล้วจะทำให้ขาดูเรียวยาว ขาดูสวย ขาดูเล็ก เนื่องจากมันเป็นการเล่นกับเส้นนำสายตานะครับ ความแตกต่างมันเริ่มมีแล้วนะ เริ่มซับซ้อนแล้วเพราะว่ากางเกงทรงเนี่ยมันต่างกันเล็กๆน้อยๆมากๆ มาสรุปกันง่ายๆนะครับ กางเกงทรงนี้ขาใหญ่ใส่แล้วยิ่งจะทำให้ดูขาเรียวมากขึ้น เนื้อผ้าใส่แบบไหนก็ได้ตามที่เพื่อนชอบเลยนะครับ ใส่แล้วจะดูแฟชั่นแล้วก็ใส่ค่อนข้างจะสบายนะครับ คล้ายๆกางเกง boot cut นั่นแหละ แต่แค่ด้านบนมันรัดกว่า แล้วก็ตรงปลายขาจะบานมากกว่า เรามาเพิ่มความงงด้วยกางเกงทรงที่ 7 กางเกงขากระดิ่ง เอาละ มันเริ่มจะซ้ำๆกันนะ มันเริ่มจะไม่ค่อยต่างกันมาก ขากระดิ่ง แล้วมันต่างกับขาม้ายังไง แล้ว boot cut ล่ะ เมื่อกี้เพื่อนๆเข้าใจแล้วนะว่า boot cut กับขาใหญ่มีความต่างกันแล้ว ขากระดิ่งเนี่ยแตกแขนงมาจากขาม้าอีกทีนึง เพราะว่าตรงปลายขาเขาจะบานออกอย่างเห็นได้ชัดมากกว่า เป็นรูปกระดิ่งเลยว่าง่ายๆแต่ต้นขาเนี่ยรัดเข้าไปอีก ส่วนปลายขาก็บานออกไปอีก ว่าง่ายคือกางเกงทรง boot cut ขาม้าแล้วก็ขากระดิ่งเนี่ยมีความต่างกันในเรื่องของช่วงต้นขากับปลายขา คือมันจะต่างกันแบบยิ่งต้นขาหุบลงปลายขาบานขึ้น ยิ่งต้นขาหุบลงปลายขาบานขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าทั้ง3ทรงคือใส่แล้วทำให้ดูขาเรียวยาวเหมือนกันเลยนะครับ เนื่องจากทรงมันไม่ได้ต่างกันมาก มันมีเส้นนำสายตาอยู่ แล้วด้วยความที่มันต่างกันไม่มาก เนื้อผ้ามันก็เลยใส่แบบไหนก็ได้เหมือนกันนะครับ3แบบนี้นะครับแมนสรุปง่ายๆเลยก็คือว่าเหมาะกับคนขาใหญ่สามารถใส่เนื้อผ้าแบบไหนก็ได้ แต่แค่แนะนำว่าเป็นเนื้อผ้ายืดปานกลางเนี่ยจะใส่ออกมาดูสวยแล้วก็ดูเข้าทรงมากที่สุด ใส่ออกมาแล้วค่อนข้างแฟชั่นแล้วก็มีความสบายนะครับ แต่ว่า ยิ่งข้างบนรัดมากเท่าไหร่มันก็อาจจะอึดอัดนิดนึงนะครับ กางเกงทรงสุดท้ายครับคือกางเกงทรงขาบานนะครับ มันก็แอบจะคล้ายกับพี่3คนก่อนหน้านี้ แต่ว่าเขาก็มีความต่างกันเรื่องต้นขา เพราะว่ากางเกงทรงขาบานเนี่ยเขาจะใหญ่ตั้งแต่ต้นขาไปจนถึงปลายขาเลย3ทรงแรกเนี่ยด้านบนเขาจะค่อนข้างพอดีตัวนะครับ แล้วปลายขาเนี่ยจะบาน แต่ว่าของขาบานนี่คือเขาบานตั้งแต่ด้านบนเลย แต่แบบนี้คือมันไม่มีเส้นนำสายตานะครับ ฉะนั้นมันก็เลยทำให้ ใส่แล้วดูขาใหญ่มากๆเลยนะครับ ยิ่งคนที่ขาใหญ่แล้วมีต้นขาใส่ไปแล้วเหมือนจะไปยิ่งเพิ่มเน้นช่วงขาให้แบบดูใหญ่มากขึ้น ว่าง่ายคือมันมีความต่างกันที่ช่วงต้นขา เพิ่งรู้ว่ามันมีเสียงเครื่องยนต์อะต้องอัดคลิปใหม่ไหมวะเนี่ย โชคดีนะที่ใช้ไมค์มันน่าจะยังโอเคอยู่ มันต้องโอเค งั้นขอสรุปกางเกงทรงขาบานเลยแล้วกัน กางเกงทรงขาบานสามารถใส่เนื้อผ้าได้ทุกแบบ เนื่องจากมันไม่ได้มีช่วงรัดรูปนะครับ คือช่วงต้นขามันไม่ได้รัด ฉะนั้นจะใส่เนื้อผ้าแบบไหนก็ได้ แต่ก็เหมาะกับคนที่ขาเล็กนะครับ คนขาเล็ก ถ้าขาใหญ่ใส่ปุ๊บจะยิ่งใหญ่ แล้วก็แน่นอนว่ามันค่อนข้างจะดูแฟชั่นมากๆ กางเกงทรงขาบานจริงเขาจะฮิตในหมู่ผู้หญิงมากกว่านะครับ ผู้ชายก็จะไม่ค่อยใส่หรอกเนาะ ส่วนมากก็จะใส่สีแบบแรกบวกกับกางเกงทรงขาม้าอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ครบกางเกงทั้ง 8 ทรงนะครับ จริงๆมันก็จะแอบมีทรงอื่นๆที่แมนไม่ได้พูดถึงในวันนี้ เนื่องจากมันอาจจะไม่ใช่ทรง standard หรือว่าเป็นทรงฮิตเท่าไหร่นะครับ แฟชั่นมันก็เดินหน้าต่อไปนะครับ ก็จะมีทรงกางเกงใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆเห็น เราก็ต้องค่อยๆตามแล้วก็เรียนรู้กันไปนะครับ ก็ต้องลองดูนะครับว่าใส่แล้วโอเคหรือเปล่า ส่วนตัวแมนนะครับเป็นคนที่ชอบใส่กางเกงทรงกระบอกมากที่สุด รองมาก็จะเป็นกางเกงทรง slim fit แล้วก็กางเกงทรงลุงนะครับ อาจจะเพราะว่าช่วงนี้เขาฮิตกันด้วยเนาะเราก็เลยชอบใส่นะครับ รูปทรงมีความสำคัญแต่ว่าเนื้อผ้าก็มีความสำคัญมากๆ ที่จะมีผลต่อทรงกางเกงที่อาจจะมีความแตกต่างกันนะครับเป็นไง เวลาเราจะซื้อเนี่ยก็อาจจะต้อง ลองก่อนนะครับ การลองกางเกงเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็ความยาวของกางเกงก็มีผลด้วยเหมือนกันนะครับ ยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากในคลิปนี้นะครับ แมนตั้งใจรวบรวมข้อมูลมาเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วก็พยายามหา search รูปนะครับ แล้วก็ไปอ่านบทความของที่เขาเคยเขียนไว้ว่ากางเกงมีทรงไหนอะไรยังไงบ้าง รวบรวมมาทั้งหมดแล้วก็ทำในคลิปนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะครับ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆจริงๆ เพราะว่าเราตั้งใจมากๆนะครับยังไงก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย